ทักทายสวัสดีครับผม วันนี้บ่าว วร ชัยราชนะครับผมพา FC นะครับผมผู้อยู่ไกลและอยู่ไกลนะครับผมมาเที่ยวถนนเยาวราชนะครับผมถนนเยาวราชช่วงนี้กำลังคึกคื้นนะครับผมมีแต่นักท่องเที่ยวนะครับผมเพราะว่ามันใกล้จะถึงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยนะครับผมตรุษจีนก็อีกประมาณอาทิตย์ กว่าๆนะครับผมก็ถึงตรุษจีนเลยนะครับผม ถ้าถึงเทศกาลตรุษจีนนะครับผม คนเยอะมากๆเลยนะครับผมถนนเยาวราชนะครับผมมันเป็นแลนด์มาร์คที่ท่องเที่ยว ยอดนิยมนะครับผมของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับผมใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ฮอดเทศกาลตรุษจีนแล้วนะครับผม ถนนเยาวราชคนเยอะเริ่มเยอะเลยนะครับผม นักท่องเที่ยวนะครับผม เยอะมากๆเลยครับ ถ้าเป็นช่วง ทุ่มสองทุ่มขึ้นไปนะครับผมยิ่งเยอะนะครับผมเพราะว่านักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวมาเก็บเอาบรรยากาศนะครับผมมันเป็นแลนด์มาร์คท่องเที่ยวยอดนิยมนะครับผมช่วงนี้ใกล้ถึงเทศกาลตรุษจีนแล้วนะครับผมมองไปไกลๆคนเยอะนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับผม เดินเลาะไปเรื่อยๆนะครับผม ถนนเยาวราชนะครับผม เดินไปฮอดนู่น แยกเฉลิมบุรีพุ่นนะครับผมคนจะเยอะนะครับผมเพราะว่าตอนเย็นๆเขามีของขายนะครับผม สุดถนนเยาวราชเลยนะครับผมพวกผลไม้นะครับผมในรถของรถเข็นนะครับผมมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมร้านอาหารก็เยอะนะครับผมส่วนมากก็มีแต่นักท่องเที่ยวนะครับผม เข้านั่งรับประทานอาหารนะครับผม อยู่ที่ร้านอาหารนะครับสองข้างทางนะครับผม มีแต่ร้านดังๆทั้งนั้นเลยนะครับผม คนก็เยอะนะครับผมบางคนก็ เข้าร้านทองนะครับผมร้านทองก็ยังไม่ได้ปิดนะครับผมช่วงประมาณ6 โมงนะครับผมคนก็ยังเยอะนะครับผมเพราะว่าร้านทองช่วงนี้ ทองขึ้นนะครับผมมีขึ้นมีลงนะครับผมร้านทองนะครับ ตอนนี้เราเดินมาถึง ครึ่งทางแล้วนะครับผม คนก็เยอะนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้แถวนี้มีแต่ร้านอาหารนะครับผมคนก็เยอะนะครับผมมาต่อคิวซื้ออาหารนะครับผมบางคนก็ ยืนรอนะครับผมนี่ยืนรอตาม แคมที่เขาจัดให้นะครับผมรั้วเหล็กนะครับผม ยืนรออาหารบางคนก็ถ่ายรูปนะครับผมเก็บเอาบรรยากาศนะครับผม ไปฝากเพื่อนนะครับผมว่าได้มาเที่ยวถนนเยาวราชนะครับผม ส่วนมากก็นักท่องเที่ยวนะครับผม นักท่องเที่ยว พวกต่างชาตินะครับผมเยอะมากๆนะเที่ยวนะครับผม เข้านั่งรับประทานอาหารนะครับผม อยู่ที่ร้านอาหารนะครับสองข้างทางนะครับผม มีแต่ร้านดังๆทั้งนั้นเลยนะครับผม คนก็เยอะนะครับผมบางคนก็ เข้าร้านทองนะครับผมร้านทองก็ยังไม่ได้ปิดนะครับผมช่วงประมาณ6 โมงนะครับผมคนก็ยังเยอะนะครับผมเพราะว่าร้านทองช่วงนี้ ทองขึ้นนะครับผมมีขึ้นมีลงนะครับผมร้านทองนะครับ ตอนนี้เราเดินมาถึง ครึ่งทางแล้วนะครับผม คนก็เยอะนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้แถวนี้มีแต่ร้านอาหารนะครับผมคนก็เยอะนะครับผมมาต่อคิวซื้ออาหารนะครับผมบางคนก็ ยืนรอนะครับผมนี่ยืนรอตาม แคมที่เขาจัดให้นะครับผมรั้วเหล็กนะครับผม ยืนรออาหารบางคนก็ถ่ายรูปนะครับผมเก็บเอาบรรยากาศนะครับผม ไปฝากเพื่อนนะครับผมว่าได้มาเที่ยวถนนเยาวราชนะครับผม ส่วนมากก็นักท่องเที่ยวนะครับผม นักท่องเที่ยว พวกต่างชาตินะครับผมเยอะมากๆนะครับตอนเย็นๆนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมคลิปหน้าเราก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมอีกทีหนึ่งนะครับผมคลิปนี้บ่าววร ชัยราชนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากๆครับผม